ตามที่ได้กล่าวมาแล้ว ใน สรุปศีล 5 ตอน 1 ว่า ศีลข้อ 4 ยังรวมไปถึง การงดเว้นจากการพูดส่อเสียด พูดคำหยาบ และพูดเพ้อเจ้ออีกด้วย การงดเว้นจากการพูดส่อเสียด ยังรวมไปถึงการพูดคำยกย่อง และก่อให้เกิดสมานฉันท์ ดังข้อความว่า สมานคนที่แตกกัน ส่งเสริมคนที่ปรองดองกัน ชื่นชมยินดี ผู้ที่สามัคคีกัน พูดแต่ถ้อยคำที่สร้างสรรค์ความสามัคคี อิติพินนานังวา สันธาตา สหิตานังวา อนุปทาตา สมคาราโม สมคารโต สมคะนันที สมคะกรณิง วาจังภาสิตา การงดเว้นจากการพูดคำหยาบ ยังรวมไปถึงการพูดคำสุภาพ ดังข้อความว่า พูดแต่คำไม่มีโทษ ไพเราะ น่ารัก จับใจ เป็นคำของชาวเมือง คนส่วนมาก รักใคร่พอใจ ยาสาวาจา เนลา กันนาสุขา เปมนิยา หัตถยังขมา โปรี พหุชนะกันตา พหุชนะมนาปา ตถารูปิงวาจางภาสิตา การงดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ ยังรวมไปถึง การพูดความจริง ที่มีหลักฐาน ถูกกาลเทศะ น่าเชื่อถือ ดังข้อความว่า พูดถูกเวลา พูดคำจริง กล่าวอิงประโยชน์ อิงธรรม อิงวินัย กล่าวคำที่มีหลักฐาน มีที่มาอ้างอิง มีที่กำหนด ประกอบด้วยประโยชน์ เหมาะแก่เวลา กาลวาที ภูตวาที อัฏฐวาที ธรรมวาที วินยวาที นิทานวติง วาจังภาสิตา กาเลนะ สาปเทสัง ปริยันตวติง อัฏฐสันหิตัง ส่วนศีลข้อที่ 5 คือการงดเว้นจากการดื่มสุราเมรัย ซึ่งมีประโยชน์ทำให้เรา เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะมั่นคง ไม่เมามาย หลงทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะขาดสติ ศีล 5 ยังรวมไปถึงการงดเว้นจากการพูดส่อเสียด พูดคำหยาบและพูดเพ้อเจ้ออีก 3 ข้อ ในอาชีวธรรมกศีล คือศีลที่มีการเลี้ยงชีพเป็นที่ 8 เพิ่มเติมข้อที่ 8 คือการไม่ขายอาวุธ ยาพิษหรือสุราเป็นต้น ส่วนการดื่มสุราเมรัย นับเข้าในศีลข้อ 3 เพราะเป็นการติดใจในรสสุรา เหมือนศีลข้อ 3 ที่ติดใจในรสสัมผัส สรุปความว่าศีล 5 นั้นยังรวมไปถึงการงดเว้นจากการพูดส่อเสียด พูดคำหยาบ และพูดเพ้อเจ้ออีก 3 ข้อ และรวมถึงการประกอบอาชีพที่มุ่งร้ายผู้อื่น มีการขายอาวุธ ยาพิษ หรือสุราเป็นต้น ซึ่งจัดว่าผิดศีลข้อ 1 เพราะแม้ว่าผู้ขายจะไม่ได้ฆ่าสัตว์เอง ก็ถือว่าได้ฆ่าสัตว์โดยอ้อม จากการสนับสนุนการฆ่าสัตว์นั่นเอง ขอเชิญติดตามรับฟัง สรุปศีล 5 ตอน 3 ต่อไป ขอให้วันนี้ของทุกท่านมีอุดมมงคล เปี่ยมด้วยบุญญาราศี มีชีวิตที่ดีงามในร่มเงาแห่งธรรม